กอล์ฟ พิชญะเพิ่งเลิกรากับสาวเคที่ ถึงขนาดที่ว่าหนีไปพักใจที่ญี่ปุ่นจริงหรือไม่เดี๋ยวเช้านี้ถามกอล์ฟดีกว่านะครับอรุณสวัสดิ์ครับกอล์ฟครับ
โอ้โฮ อา สวัสดีครับคุณ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะฮะ
กอล์ฟครับ
สวัสดีครับ
กอล์ฟ
โอ้โฮ
กอล์ฟอยู่กับเราในเช้าวันนี้เดี๋ยวเอาเดี๋ยวก่อนจะคุยเรื่องนั้นมามาดูภาพเขาดาวหน่อยดีกว่านะ
เออ ครับ ปีใหม่ไงปีใหม่
เขาดาว
อิจฉาจริงๆ ผมไม่อยากเขาดาวที่นิวยอร์กมาก แต่ไม่เคยได้มีโอกาส
บ๊อบเคยยัง เคยครั้งในชีวิต
ไม่เคยนิวยอร์กไม่เคยเขาดาว
แหม่
เคยอยู่แต่ไม่เคยไปเขาดาวเขาไปเขาดาวที่ไทม์สแควร์ด้วย
ครับผม ที่ Times Square ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างบรรยากาศ
โอ้ยจริงๆคือ เข้าไปไม่ถึงเลยครับ
อ่า
เพราะว่าตรงที่เขาแบบนับถอยหลังตรงนั้นน่ะคือมันคนแน่นมากเราต้องไปต่อแถวรอประมาณแบบหนึ่งวันก่อนหนึ่งวันก่อนหน้านั้นใช่คือมีคน
หา สมมุติว่าเที่ยงคืนเขาดาวลูกบอลจะตกลงมา
ครับ
เออ
เราต้องไปอยู่ในไทม์สแควร์หนึ่งวันก่อนล่วงหน้าเหรอ
ใช่เขากั้นเขากั้นไว้ครับเราต้องไปต่อแถวเพื่ออยู่ในนั้นแล้ว
โอ้โห
ครับ
เราไม่ไหวเราก็แบบเราก็ค่อยค่อยไปวันที่แบบเขาเขาดาวน์เลยเราก็ไปพยายามเบียดเข้าไปอ่ะ
ครับ
อะไรของ <chuckles> ใช่แทรกไปเรื่อยแล้วคือแบบว่าดูเวลาเฮ้ย
แทรกไปเรื่อยๆมันมันอยู่ตรงถนนสี่สิบสองพอดีนี่ใช่ไหม
แถวๆนั้นนะครับใช่
แล้วแล้วคุณไปยืนตรงไหน
อยู่มันจะเป็นสี่แยกอะครับแล้วเราถอยออกมาหน่อยอะครับเพราะว่ามันประมาณคนน่ะแน่นประมาณแปดบล็อกแล้วครับ
อ่า ครับ เออ
ครับ
แปดบล็อกคือแบบเต็มแล้วครับ
แต่ช่วงตึกด้วยกัน
โอ้โฮ
แปดช่วงตึกด้วยกันใช่คือ
ฟีล
แต่ฟินไหมแบบความรู้สึก
ฟีลมันต่างจากเมืองไทยยังไงครับ?
เออ
อา
ไม่มีพลุ <chuckles> มองไม่เห็นพลุมองไม่เห็นพลุ
ฮะ จริงเหรอ?
เพราะว่าเพราะว่าเหมือนไอ้ตรงนั้นเขาไม่แน่ใจว่าเขาได้จุดพลุหรือเปล่า
ครับ
คือเราเข้าไปไม่ถึงด้วยแล้วเราก็แบบว่าก็อยู่เอ้ยแต่อยู่ตรงนั้นก็สนุกแล้วเพราะว่าคนเยอะแสงสีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ทำไมถึงทำไมถึงเลือกไปนิวยอร์กไปเลย
อืม คือจริงๆนิวยอร์กเป็นเป็นเมืองในความฝันของก๊อฟคือก๊อฟชอบดูดูหนังแล้วก็
ครับ ครับ
ชอบชอบอะไรที่มันเป็นแบบตึกตึกสูงๆอะไรเงี้ยแล้วจอ
อืม
แอล อีดี
อืม
เยอะๆแล้วพอเราได้ไปเห็นแบบเฮ้ยจอมันใหญ่มากเลยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกแบบเออสนุกดีอะไร
ครับ เออ
เงี้ยครับ
Lost Star Lost Star อยากไปร้องเพลงเหมือนกัน
ใช่ใช่
อยากจะไปเป็นอาดัมเลวีนเหรอ
ใช่ครับผมโอ้โฮ
เออ
ชอบมากหนังเรื่องนี้
นี่ต้องขอบอกนะครับว่า เราต้องขอแสดงความเสียใจด้วย
ครับ
ครับผม
นะครับเลิกแล้วเลิกแล้วนะ
รักแท้แพ้ระยะ
อ๋อ
เอ
ทาง เข้าเรื่องความรักเลยดีกว่า
อ เอาเลยเลยกันเคที่นะฮะ
นะครับ ความรักตอนนี้ได้ข่าวว่าเลิกกับคุณเคธี่แล้ว
ไม่ใช่ได้ข่าวเลิกแล้วล่ะเลิกเลยล่ะ
ใช่ก็
คืออยากปลอบ
สักพักสักพักแล้วครับสักพักแล้วครับ
อยากให้ดีกลับมาดี
เป็นเดือนหรือเปล่าเป็นเดือนหรือยัง
สักพักแล้วครับ เป็นหลายหลายเดือนเหมือนกันแล้วตั้งแต่ตั้งแต่ปีที่ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครับใช่
หลายเดือนแล้วเหรอ แต่ยังไม่ได้เคยมาคุยเรื่องนี้
อืม
ใช่ไม่ได้ไม่เคยได้มาคุยเพราะว่าก็รู้สึกว่าเหมือนกับว่าไม่ได้ไม่ได้อยากจะมาพอการเลิกราไม่จำเป็นต้องมานั่งแบบประกาศหรืออะไรอย่างเงี้ยครับอืมก็
เป็นข่าว เออ
เลิก
ก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติของมัน
แต่คุณจะถามไหมหรือให้ผมถาม
เลิกกัน เลิกกันเพราะอะไรครับ อยากรู้อยากรู้
เออ
<chuckles> หลายอย่างอะครับจริงๆด้วยหนึ่งก็คือระยะทางอะไรอย่างเงี้ยด้วยด้วยเป็นเป็นเป็นเอ่อปัจจัยสำคัญด้วยแต่ว่าก็มันมีหลายๆเรื่องที่มันเป็น
ครับ
personal
ครับเรื่องส่วนตัว
ของของเราใช่แล้ว
อืม
เออ
ก็ก็รู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องเอามานั่งเหมือนแบบว่า discuss กันตรงแบบในสื่ออะไรเงี้ย
แต่สุดท้ายก็เลิกกันด้วยดีไหมครับยังคุยกันได้ไหม
ดีดีครับก็เป็นเพื่อนกันก็เป็นเพื่อนกันครับอืม
เออเพราะบางคนนี่เลิกกันแล้วไม่คุยอีกเลยเนาะ
โอ้ ทะเลาะกันเลย มีโกรธไป
โอ้
แหม ก็เขาทิ้งเราไปอะใช่เปล่าล่ะ
อ่าใช่ไหม
เราก็ไม่เอาแล้วไง
เออพูดถึงเรื่องตัวเองหรือเปล่าหรือยังไงเออ
โอ๊ย
<chuckles>
เออ
<laughs> เอาแล้ว
ไม่แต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 ่ตอนที่คบกันเนี่ยพี่คิดว่า จะแต่งงานกันเลยนะเพราะดูอินกันมากอะ
เออ
ก็ก็จริงๆ
เคยคิดตอนนั้น
ก็ก็ ก็คือก๊อฟมองว่าทำวันนี้ให้ดีสุดแล้วว่าข้างหน้าจะเป็นไงเราก็ปล่อยให้มันเป็นไปคือถ้าคือถ้ามันไปถึงจุดๆนั้นอ่ะมันก็โอเคแต่ว่าคือถ้ามันไม่ถึงจุดๆนั้นเราก็ต้องยอมรับว่าเอ่อเขาอาจจะไม่ใช่คู่ของเราหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ แต่เคยคิดไหมว่าจะแต่งงานกับเคที่
เคยคิดไหมอะครับ ก็กลางๆครับก็คือแบบว่าคิดว่าถ้าความรักมันดีทุกอย่างมันไปได้มันก็น่าจะมันก็น่าจะโอเคอะไรอย่างเงี้ยครับ
เคยนะ อ่า
อืม
ระหว่างฝรั่งกับคนไทยมันต่างกันไหมเวลาคบ
อืม ก็ อาจจะมีต่างบ้างอาจจะมีเหมือนบ้างครับ
เออ
ในในสิ่งในสิ่งที่เหมือนก็ก็ก็มีบ้างแต่สิ่งที่ต่างก็มีก็มีอยู่เหมือนกันใช่เพราะว่าจริงๆเราเราเกิดคนละประเทศถูกถูกสอนคนละแบบอย่างเงี้ย
ใช่ แต่
ครับ
ครับ
มุมมองความคิดมันอาจจะมีอะไรที่แตกต่างกัน
แต่เวลาพูดนี่เป็นภาษาอังกฤษ
ใช่ภาษาอังกฤษครับ
เพราะตอนตอนแรกที่เราเก็ตว่าเลิกกับเคที่
อ๋อ ครับ อืม
ทำใจไม่ได้ก็เลยไปญี่ปุ่นหลายเดือนเลย
อ๋อ
อันนั้นเกี่ยวไหม
<chuckles> ไม่ไม่เกี่ยวครับจริงๆคือเลิกก่อนหน้านั้นอีกสักพักหนึ่งแล้วครับก่อนหน้านั้นใช่
ฮะ
เขามีคนมาดามใจแล้วผมรู้
<chuckles> ไม่ไม่
เหรอ
อ่ะ ให้ผมพูดเลยเปล่าล่ะ
อ่ะพูดเลย
ฮะ
หลานเขาอะ
ใครอ๋อหลาน
หลานอะ
<chuckles>
เห็นบอกว่าหลงหลาน
เหรอลูกลูกลูกไม้เหรอเออ
เออลูกคุณไม้อะนะฮะ นี่
หลงมาติดมา
หลงมากไหมครับเจอบ่อยไหมครับ
ก็คือเป็นคนชอบเด็กอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับก็แล้วพอน้องเขาคือด้วยความเป็นเป็นลูกเขาเป็นลูกครึ่งอะครับแล้วแบบว่า
เออ
ฮะ
เขาหน้าตาแบบ เหมือนไม้ตอนเด็กด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับอืมก็น่ารักน่ารัก
เออเออ เออ
ลูกครึ่งเขาก็แบบตาโตๆแล้วเขาขี้เล่นนะครับ
อุ๊ยแก้ม
เออ
เป็นเด็ก happy ครับเป็นเด็กแบบว่ายิ้มแบบตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ค่อยไม่ค่อยร้องครับอืม
ยุ้ยเลยอะ
ได้เจอกันอาทิตย์หนึ่งกี่วัน
อุ๊ยไม่ไม่ไม่นับเป็นอาทิตย์นับเป็นเดือนมากกว่า
เออ
คือนานๆเจอกันทีถ้าว่างอะไรเงี้ยครับถ้าไม
ครับ
ฮะ
ค์ว่างก็ก็ก็ไปเจอกับพร้อมกับไมค์ด้วยอะไรเงี้ยครับ
ครับ
เขาเรียกคุณว่าอะไรต้องเรียกว่าอาต้องเรียกว่า
ลุง <chuckles>
ลุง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 
ลุงเรียกลุงเหรอ โอ้โห นี่เห็น เห็นน้อง
ติดลุงไหมติดลุงว่าอุ้มแล้วเขาให้อุ้มไหมหรือว่า
อืม
เขาจำก๊อฟไม่ได้อะเพราะว่าก๊อฟ
เอาเหรอ
อ้าว
ไปหาหาน้อยกว่าไมค์อย่าง
อืม
คือก๊อฟพยายามแบบเล่นกับเขาอะเขาก็แบบยังไม่ยิ้มขนาดนั้นแต่พอไมค์โผล่หน้าไปก็กลายเป็นแบบยิ้มแบบ อย่างเงี้ยเลยนะอืม
อืม ต้องต้องหาเวลาไปให้บ่อยๆ
ใช่เห็น
ใช่
เห็น เห็นอย่างนี้แล้ว เรามีฟีลแบบว่าอยากจะมีลูกเองไหมครับ
ตอนนี้อะฮะ
ครับ
เออ
ตอนนี้อาจจะยังไม่พร้อมครับแต่ว่าแต่ว่า อีกหน่อยก็คือก็อยากมีคือจริงๆทุกคนก็ คือก็ต้องก็ต้องคิดถึงแบบถ้ามีลูกอะไรเงี้ยต้องคิดถึงอนาคตด้วยว่าเราจะต้องดูแลเขาได้หรือเปล่าไม่ใช่คิดว่าแบบเหมือนแบบ
อ๋อ
จะอยากมีแล้วก็มีเลยอะไรเงี้ยต้องคิด
อืม
ครับ
ด้วยว่าถ้าเขาเกิดมาเราจะเลี้ยงเขาไหวไหมอะไรเงี้ยครับอืม
อืม
นี่มันมีมันมีอยู่รายการหนึ่งที่ก๊อฟไปออกมาตอนนั้นผมไปที่ฝรั่งเศสนะ
ฮะ
ครับ
เขาก็มีการ premiere เหมือนกับมีการฉายตัวอย่างรายการที่น่าสนใจทั่วโลก
ครับ
อือฮึ
อ่า
แล้วมันมีรายการหนึ่งชื่อว่า Find the Wasabi เนี่ย
ครับ
ชาวต่างชาติก็นั่งดูกัน
ครับ
ทีมงาน Woody World เราก็นั่งดูเฮ้ยนั่นมันกอล์ฟนี่หว่า เฮ้ย
<chuckles>
กอล์ฟไปทำอะไรอยู่รายการเมืองนอกกันแล้วก็งงมากแล้ววันนี้เราขอคุยเรื่องนี้หน่อยดีกว่านะ
<laughs> ครับผม
ซึ่งรายการนี้เนี่ยมันมีการฉายทั่วเอเชีย
ครับ
และคนแข่งคือประเด็นคือว่าผมเห็นกลุ่มนักท่องเที่ยวไปเที่ยวญี่ปุ่นไง
ครับ
นะแล้วก็เหมือนกับว่าไปไปงงๆที่ญี่ปุ่นแหละลองผิดลองถูกแล้วรู้สึกว่าจะมาจากหลายประเทศ
อา ครับ
คือเข้าไปเกี่ยวข้องกับเขาได้ยังไงอะ
คือจริงๆเขาเป็นรายการเอ่อเหมือนเป็นรายการเกมโชว์ของญี่ปุ่นที่คอนเซปต์คือมีอยู่ว่าเอาเอาสามตัวแทนจากแต่ละประเทศ
ครับ
ครับ
ซึ่งเป็นสามตัวแทนที่แต่ละคนต้องมี character และต้องต้องมีชื่อแล้วก็ต้อง ต้องมีความธีมของตัวเองเนี่ยต้องมีความตรงกับคอนเซปต์ของรายการเขาคือ energetic แล้วก็สามารถลุยกับลุยกับ
ครับ
mission ต่างๆ ที่เราจะได้รับในในแต่ละ week อะไรเงี้ยครับอืม
อืม
อืม
และคุณก็มาคุณเป็นตัวแทนจากประเทศไทย และอีกสองคนมาจากไหนครับ
ใช่ต้องมี เอ่อมาเลเซียกับสิงคโปร์ครับ
ถ่ายกี่อาทิตย์นะครับเนี่ย
ไปประมาณ สอง อาทิตย์กว่าๆครับ
แล้วไปเกี่ยวอะไรกับวาซาบิแล้วต้องกินหรือว่าต้อง
อ๋อ เออ
คือวาซาบิมันคือเป็นตัวแทนของความเป็นญี่ปุ่นนะครับ
ครับ
ครับ
ก็คือเหมือน Find the Wasabi คือเราไปเพื่อไปค้นหาผ่านผ่าน mission ต่างๆ ผ่านภารกิจต่างๆเนี่ยค้นหาความเป็นญี่ปุ่นอะไรเงี้ยครับ
ครับ
รายการนี้มันมีการแข่งขันแพ้ชนะอะไรไหมครับ?
ใช่ มีมีแข่งแพ้ชนะก็คือแข่งไปทั้งหมดเนี่ยแล้วเอาคะแนนมารวมกันว่า
ครับ
ว่าใครจะเป็นคนที่ชนะที่หนึ่งอะไรเงี้ยครับแล้ว
อ่า
อืม
ก็ทั้งหมดทั้งมวลคือ mission หรือภารกิจต่างๆเนี่ยมันเราไม่รู้เลยฮะ
อา
ในแต่ละครั้งที่ตื่นมาตอนเช้าเนี่ยว่าวันนั้นต้องไปทำอะไรบ้าง
อืม
ที่มันน่าฮาคือแบบตกใจว่าแบบเฮ้ยขนาดนี้เลยเหรอแบบเจอแบบนี้เฮ้ยไม่ไหวอะพี่อย่างเงี้ย
มีอะไรที่มีอะไรที่แบบฮาสุดๆอะที่เราได้
<laughs>
ฮาสุดๆนะครับเอ่อเกริ่นๆไว้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าทางนั้นเขาไม่ไม่ให้แบบบอกมากเท่าไหร่
อา
อ่า
คือคือมันจะเป็นอะไรที่เราไม่คาดคิดนะครับเกี่ยวกับเรื่องแผนที่และการเดินทางอะไรเงี้ยเพราะความญี่ปุ่นจะชอบทำอะไรน่ารักน่ารักใช่ไหมเวลาเรา
ครับ
อืม
ดูเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยจิ๊บจ้อยจิ๊บจ้อยแล้วพอทำจริงๆเหมือนผมเดินทางจากสีลมไปบางนาครับด้วยตัวเองอะครับ
อืม อืม
แบบมันไกลมากจนกระทั่งแบบเราแบบตัวเราแบบเออจะตายอยู่แล้ววันนั้นนะครับอืม
อืม ญี่ปุ่นก็พูดไม่ได้
อ่าญี่ปุ่นพูดได้ครับ
เอาพูดได้นิดนึง
พูดได้คือคือในกลุ่มสามคนก็พูดญี่ปุ่นได้เยอะสุดอะครับเพราะก็
อ๋อ
อ๋อเหรอ
เคยไปออกเทปที่ญี่ปุ่นมาก่อน
ก็เลยก็เลยก็เลยสบายสิ
ใช่ใช่เวลาไปสื่อสารอะไรเงี้ยก็จะเข้าใจบางอย่างที่เขาบอกอะไรเงี้ยก็ก็อาจจะได้เปรียบเขาบ้างเล็กน้อยอะไรเงี้ยครับ
สบายเลย
อ่ารายการชื่อว่า
อืม
Find the Wasabi นะครับจริงๆแล้วเนี่ยช่วงเสาร์อาทิตย์ถ้าว่างก็ดูได้ช่วงบ่ายสองครึ่งอะเนาะ
ครับ อา
เอาก๊อฟถามนิดนึงอย่างนี้สนใจที่จะมีแฟนเป็นชาวญี่ปุ่นไหม
ชาวญี่ปุ่นนะฮะ
ชอบผู้หญิงญี่ปุ่นไหม
อ๋อ ก็ก็น่ารักดีนะครับ
เออไม่ไม่แล้วเริ่ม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 ลองดูใจหรือคบเรียงเลยมี
<chuckles>
<laughs> ยังไม่มีไม่มีครับไม่มี
ไหม เออจริงเดี๋ยวแนะนำให้เขารู้จักกับ
ดีกว่า ดีกว่า
ใครนะ
ใช่ไหม
นี่เลย
ใครนะใครนะ
วงเมื่อกี้เมื่อกี้เจอวงไทยนี่เจียมนี่ยังเห็นยัง
อ๋อเมื่อกี้เจอในห้องห้องแต่งตัวแล้วครับเขาเป็นญี่ปุ่นนะครับหรือเขาเป็น
เออเออเป็นยังไง เขาไปญี่ปุ่น
อ๋อไม่ใช่เกาหลีอะครับ
โอ้เกาหลีเกาหลี
เกาหลีเกาหลี เกาหลี <chuckles>
เบลอแล้วเช้าวันนี้เราเออมึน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  Find the Wasabi ซีซั่นที่สองใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ครับซีซั่นสอง
ออกอากาศวันเสาร์สองโมงครึ่งถึงสามโมงเย็นนะครับ
ครับ
ก็ฮาแน่ๆครับอันเนี้ยมันตลกครับ
อา
เออนะครับอ่ะแล้วครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตเรื่องความรักอย่าลืมมาบอกไว้ด้วยแล้วกันนะก๊อฟนะนะอย่าลืมนะอ่ะแล้วครับขอบคุณมากก๊อฟครับที่ตื่นมาคุยกับ
โอเค ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับคุณ
เราครับ
ครับผมครับ
กอล์ฟครับ
อ่า
แค่คุณกดปุ่ม Subscribe ตรงนี้นะครับ เราก็จะมีคลิปดีๆ สนุกสนานนะครับ ฮอตๆ มาให้คุณผู้ชมดูทุกวันนะครับผม กดเลย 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 กดเลย